สวัสดีครับคุณผู้ชม พบกันอีกครั้งกับสาระการอนุรักษ์พลังงานในโครงการ Beat สองศูนย์หนึ่งศูนย์ ครับ วันนี้เราอยู่กันที่โรงเรียนสตรีวิทยา ซึ่งได้ส่งอาคารเบญจภัทรดิเรก หรืออาคาร เจ็ด เข้าร่วมกับโครงการ Beat สองศูนย์หนึ่งศูนย์ ครับ ที่นี่มีพื้นที่ใช้สอย สี่พันสี่ร้อยแปดสิบแปด ตารางเมตร ปริมาณการใช้ไฟฟ้า สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยห้าสิบสอง กิโลวัตต์อาวต่อปี โครงการอนุรักษ์พลังงานของโรงเรียนสตรีวิทยานั้น ได้วางมาตรการปรับปรุงและสร้างสรรค์กิจกรรมเพื่อกระตุ้นจิตสำนึกให้น้องๆภายในโรงเรียนมากมายทีเดียวครับ รวมทั้งมาตรการติดตั้งระบบควบคุมอัตโนมัติ เพื่อจัดทำ Energy Laboratory ซึ่งจะช่วยวัดและบันทึกการใช้พลังงานแยกเป็นรายห้องได้
ระบบควบคุมอัตโนมัติเป็นระบบบริหารจัดการการใช้พลังงานภายในอาคารเบญจพัฒน์ดิเรก ส่วนที่หนึ่งก็คือตู้ควบคุมการใช้พลังงานภายในห้องเรียน จะมีบอร์ดให้ความรู้มิเตอร์แสดงผลการใช้กระแสไฟฟ้าอุณหภูมิของเครื่องปรับอากาศโชว์ให้เห็นว่าต่ำหรือสูงกว่าอุณหภูมิที่เรากำหนดไว้ แล้วก็จะมีแผนผังแสดงให้เห็นสวิตช์การใช้แสงสว่าง ในส่วนที่สองก็คือเราสามารถควบคุมการใช้พลังงานไฟฟ้าเนี่ยผ่านเครื่องคอมพิวเตอร์ประมวลผลการใช้กระแสไฟฟ้าของอาคารเบญจพัฒน์ดิเรกได้ทุกห้องเรียน
บรรดานักเรียนและครูอาจารย์ผู้ใช้อาคาร เมื่อได้ทราบผลการประหยัดพลังงานประจำห้องในทุกๆเดือนอย่างนี้ ต่างก็ร่วมใจกันอนุรักษ์พลังงานมากขึ้น มาตรการนี้ทำให้โรงเรียนสตรีวิทยา ลดปริมาณการใช้พลังงานลง แปดหมื่นแปดพัน กว่ากิโลวัตต์อาวต่อปี หรือ สามแสน กว่าบาททีเดียวครับ บี สองศูนย์หนึ่งศูนย์ การแข่งขันอาคารอนุรักษ์พลังงานครั้งแรกของประเทศไทย ร่วมรายงานผลการตรวจสอบและประเมินผลประหยัดด้านพลังงานโดย กองทุนเพื่อส่งเสริมการอนุรักษ์พลังงาน สำนักงานนโยบายและแผนพลังงานกระทรวงพลังงาน มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรี